โหหิวโหหิวโหหิวหาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล ผ้าป่าสามัคคีโหหิวโหหิวโหหิวหาขอชัดชัดชาตอนรับผ้าป่าสามัคคี ใจของตนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส ใสเย็นหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวม รวมใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคีสามัคคีร่วมกันพัฒนาเอากองยาวสามชาโหนำหน้าขบวน โอ้หิวโหหิวโหหิวหาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล ผ้าป่าสามัคคีโอ้หิวโหหิวโหหิวหาขอชัดชัดชาตอนรับผ้าป่าสามัคคี ใจของตนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส ใสเย็นหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวม รวมใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคีสามัคคีร่วมกันพัฒนาเอากองยาวสามชาโหนำหน้าขบวน โอ้หิวโหหิวโหหิวหาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล ผ้าป่าสามัคคีโอ้หิวโหหิวโหหิวหาขอชัดชัดชาตอนรับผ้าป่าสามัคคี ใจของตนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส สายเย็นหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวม รวมใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี สามัคคีร่วมกันพัฒนาเอากองยาวสามชาโอนำหน้าขบวน โอ้หิวโหหิวโหหิวฮาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล ผ้าป่า สามัคคี โอ้หิวโหหิวโหหิวฮาขอชัดชัดชาต้อนรับผ้าป่าสามัคคี
ครับ สุดยอดเลยครับและนี่คืออภิมหารถตู้
Hello hello hello
โอ้ฮีโร่อนุโมทนาด้วยทุกท่านเลย
ใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี
ใส่ประชากรหลาย
สามัคคีร่วมกันพัฒนาเอากองยาวสามชาโอนำหน้าขบวน
อนุโมทนาสาธุเลยครับเข้ามาเลยครับเข้าไปหมดเลยครับ เข้าไปหมดเลยครับ
ขบวนผ้าป่า
ไปหมดเลย
มาจากแดนไกล
ข้างหลังเป็นศาลาที่กำลังจะบูรณะใหม่
มัคคี
อ้าวน้องกายเข้าไปเลย น้องปื้มเข้าไปบ้างไป อภิมหารถตู้นะครับ
ใจของตนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส สายเย็นหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวม รวมใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี สามัคคีร่วมกันพัฒนาเอากองยาวสามชาโอนำหน้าขบวน โอ้หิวโหหิวฮาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล ผ้าป่าสามัคคี หิวโหหิวโหหิวฮาขอชัดชัดชาตอนรับพระป่าสามัคคี ใจของตนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส ใสเย็นหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวม รวมใจเลื่อมใสศรัทธา เป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี สามัคคีร่วมกันพัฒนาเอากองยาวสามชาโหนำหน้าขบวน โอ้หิวโหหิวโหหิวฮาขบวนผ้าป่า มาจากแดนไกล ผ้าป่า ผ้าป่า สามัคคี โอ้หิวโหหิวโหหิวฮาขอชัดชัดชาตอนรับผ้าป่าสามัคคี ใจของตนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส ใสเย็นหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวมรวม
อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลีวันทาอัญชลี อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี แล้วก็อาจารย์ การไหว้พระเนี่ยกราบบนหัว ไหว้พระครับ ไหว้พระนะครับ ไหว้พระ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ปัสสะอิมินาสักกะเลนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสักกะเลนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสักกะเลนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาทิยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุง นาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
ธัมมัง สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังพันเต บังสกุลจีวรานิ สัพพะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลจีวรานิ สัพพะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่ ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ
สุตินังวัตตเมตานังเอวังหนตุสัมปติอิตังโนโอตนะตานังภิกขาหารัตตานังโภชนียตานังภะปังสุขละจิวะตานังนิปานังนิปานะปัจจโยโหตุโนนิจังสติสวัสดีเวทีคากาละอาทิกันโต ปีเก่าก็ล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วมาอยู่หอมาถึงวัดพญาวันบัดนี้มามีครอบครัวของแม่สุญคำราชเป็นเก้าของทั้งลูกเราลูกเต้าและญาติกาวงศาพี่น้องจุกูจุคนลูกหลานเหลนจุกูจุคนได้ตกแต่งยังซึ่งตันพระป่าเพื่อจักอุทิศนาบุญตานมุขนี้ไปหาพ่อเก่งคำราชและเลี้ยงนั้นมามีปัตมะมุลสถาแม่มณีโสภะพร้อมกับครอบครัวโสภะจุกูจุคนได้ตกแต่งยังนำจตุปัจจัยไตยวัตถุตานมวลผงนี้มาถวายเป็นพระป่าเพื่อจักอุทิศนาบุญตานมุขนี้ไปหาพ่อสวัสดิ์โสภะและมีคุณสง่าแม่นางคุณเพ็ญคำราชพร้อมกับลูกเต้าเหล่าหลานจุกูจุคนได้ตกแต่งยังสถานพระป่ากันนี้เพื่อจักอุทิศนาบุญตามมุขนี้ไปหาพ่อพัดแม่คล้ายแม่ค่อย ก้อนแก้วจิตและครอบครัวของ ปีเนียมครอบครัวของสงวนและครอบครัวของอึปันพร้อมกับคณะสถาบันเอียนจุกูจุคนได้มาร่วมทำบุญเพื่อจะนำพระป่านี้สร้างอุโบสถในทีฆากาละวันนี้บุญกุศลที่ต่างทั้งหลายได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่พ่อเก่งคำลาก็ดีพ่อสวัสดิ์โสภะก็ดีพ่อพัดแม่คล้อยก้อนแก้วก็ดีก็ขอบุญกุศลที่ต่างได้กระทำแล้วจง ไปจุไปจอดไปหลอดไปถึงเขาเจ้าเขาตายที่ข้าพเจ้าเลยนามมานั่นคือหากแม่นได้วางจิตใจอารมณ์อะไรไปมาบทจังต้องลงค่อนข้างอยู่ที่ไหน จะตุลาบาลิตายมีพีมีไปเป็นเพศทุกขเวทเวทนาห้องมันอาบยาวิกินได้ก็ดีขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกเต้าเราหลานที่ ลูกเต้าเราหลานที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาให้ได้รับได้บุญได้กินได้ตานในที่ค้ากาละวัดนี้ยามนี้ว่าสนั่นถึงเจ้ามีถึงแต่ดีหากจิตวิญญาณของพ่อเก่งคำลาดและพ่อสวัสดิ์โสภะและพ่อพัดแม่ ก้อยกอนแก้วได้อยู่ที่ใกล้ที่ไกลหากจิตวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งได้กับกลายเป็นเทพพุทธดาจงมาคุ้มครองปกป้องพิทักษ์รักษาครอบครัวของแม่สุนคำลาพร้อมกับลูกเต้าเราหลานจุกูจุคนครอบครัวของแม่มณีโสภาพร้อมกับ พ่อลูกเต้าเราหลานจุกูจุคนก็และครอบครัวของคุณสง่าและคุณวันเพ็ญคำลาพร้อมกับลูกเต้าเราหลานและครอบครัวของพี่เงียมคำลาและสงวนคำลาและมือปันพร้อมกับคณะสถาทั้งหลายให้ได้อยู่วุฒิจำเริญใจไปจูปีจูเดือนจูวันจูยามก็ขอมีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจใจต่อจีรการว่าสันนั่นจุงจักมีถึงแต่ดี ต่อไปจะได้ปันปอนเป็นมัคคทะภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัสตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุตาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยัสสะวัฏโกภาลวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโล ข้าพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตวาเนกาอันตรายปิวินัสสันตุจเตสสะสญสิทธิธนัง ลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวัสตวสาจะอายุจะศิวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต ครับวันนี้ ทางพระอาจารย์และอาตมาภาพ ก็ขออนุโมทนา ซึ่งบุญซึ่งกุศลซึ่งครอบครัวของแม่สุก็ดี ครอบครัวของแม่มณี โสภะก็ดีครอบครัวของแม่อุ้ยปันลุงสงัน Little Nun น้องน้ำเพ็ญน้องยามน้องนวล และลูกเต้าเหล่าหลานทั้งหลายที่ต่างได้เอาพระป่า มา ทอดหรือมาถวายที่วัดหัวดงสถานที่นี่ นี่ก็ถือเป็นโอกาสอันดี สร้างอุโบสถหลังนี้ก็มีคุณโยมมนตรี โยม Jeab เป็นสะพานบุญนำต่างทั้งหลายได้มาทำบุญสร้างอุโบสถ นะต่างจะหันป้ายอาตมาขึ้นไว้หั่นนะเพราะว่าได้อู้กับโยมมนตรีเพิ่นก็ได้ถวายจตุปัจจัยไปซื้อ กระเบื้องมา เลยมาเป็นรูปเป็นร่างตอนนี้ อาตมาภาพหรือพระอาจารย์ได้ไปจ้างบริษัท SCG ที่บริษัท SCG กรุงเทพมาทำโครงหลังคาชนิดพิเศษนะชนิดพิเศษด้วยนะเล็กกว่าเหมือนที่อื่น ได้วงเงินอยู่ 382,625 บาทนะ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่า เขาได้เอา ช่างมาจากกรุงเทพ มาเนี่ยคือแล้วก็หลังจากปีใหม่แล้วก็จะได้ถ้าหลังปีใหม่แล้วอาตมาภาพจะประกาศทางวิทยุ <laughs> ว่ามาช่วยกันมุงมาเขียนชื่อใส่อัน ใส่กระเบื้องนะเขียนชื่อใส่กระเบื้องเขาจะได้มุงวันใดจะได้บอกกับปีกับน้องกับพ่อกับแม่ทั้งหลายมาเขียนชื่อไว้ บันทึกไว้นะบันทึกไว้ในพระพุทธศาสนาบ่ฮู้กี่ปีบ่ฮู้นะบ่หันกี่ปีบ่ฮู้เขาจะได้สร้างวิหารนะวิหารหลังนี้นี่ โยมที่เพิ่นได้มาออกแบบหลังโค้งหลังคาคือเพิ่นว่า บ่เคยทำที่ไหน ทำที่วัดบ้านหัวดงเขาเนี่ยเป็นที่แรกนะ <laughs> เป็นทำเป็นที่แรกแล้วก็ที่อื่นนี่ส่วนมากจะเป็นศาลาว่านะ แต่วิหารอุโบสถนี่เพิ่นกำลังทำที่แรก แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดว่านะก็จะดูแลให้ เพราะว่าเพราะฉะนั้นก็อาตมาก็เลยเอาบริษัทมาเนี่ยนะสาเหตุที่บริษัทมาเนี่ยคือโครงหลังคามันได้บ่ฮู้เขาจะได้เปลี่ยนนะ เขาบ่ฮู้ได้เขาจะได้เปลี่ยนนะก็ กระเบื้องก็มันแพงหน่อยราคาก็71 บาทต่อหนึ่งแผ่นนะก็เป็นเงิน328,000 600 กับกี่บาทเขาจำไม่ได้นะ <laughs> มันมีอยู่ 4,000 กว่าแต่ละ 4,000 กว่าแผ่น 4,300 กว่าแผ่น เพราะฉะนั้นก็ อาตมาภาพก็ได้อาศัยนะอาศัยใบบุญหลวงอาศัยใบบุญโยมมนตรีของแม่ศูนย์แม่อุ้ยปานเปิ้นมีการมีงานเปิ้นจะมาตลอดนะมาตลอดว่างานใหญ่งานน้อยงาน ยังก็จะมาทุกงานนะ มาทุกงานอาตมาภาพก็ ขอออกขอพระคุณ อันลูกศิษย์ลูกหาพ่อเก้าอีปอยแม่ทั้งหลายบุญใดกุศลใดที่ท่านได้สร้างในอดีตก็ดีในปัจจุบันนี้ก็ดี และจะได้สร้างบารมีต่อไปก็ดีขอบุญกุศลจงคุ้มครองปกป้องพิทักษ์รักษาให้เฮาท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญโดยอายุก็ขอมีอายุมั่นยืนยาววันนะก็ขอมีผิวพรรณวันนะอันผ่องใส พละก็ขอมีพละกำลังกายและกำลังใจสุขะก็ขอมีสุขภาพกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงทุกท่านทุกคนเทอญ
โหหิวโหหิวโหหิวฮาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล ผ้าป่าสามัคคีโหหิวโหหิวโหหิวฮาขอชัดชัดชาต้อนรับผ้าป่าสามัคคี ใจของตนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส ใสเย็นหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวม รวมใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี สามัคคีร่วมกันพัฒนาเอากองยาวสามชาโหนำหน้าขบวน โหหิวโหหิวโหหิวฮาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล ผ้าป่าสามัคคีโหหิวโหหิวโหหิวฮาขอชัดชัดชาต้อนรับผ้าป่าสามัคคี ใจของตนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส ใสเย็นหลั่ง ล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวม รวมใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี สามัคคีร่วมกันพัฒนาเอากองยาวสามชาโหนำหน้าขบวน โอ้ โอ้หิวโหหิวโหหิวหาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล ผ้าป่าสามัคคีโอ้หิวโหหิวโหหิวหาขอชัดชัดชาตอนรับผ้าป่าสามัคคี